เขียนไฟล์เรียบร้อยครับผม แล้วก็จะอัดไฟล์นะครับ เปิดโปรแกรม MMC มา แล้วอ่านข้อมูลก่อนครับอันดับแรกปึ๊บโอเคครับ ข้อมูลขึ้น ดู TTC ครับ TTC 0ครับผม เรียบร้อย นี้เปิดไฟล์ครับ แล้วก็มาเปิดไฟล์ อันนี้ไฟล์ที่เราเขียนจะไม่เห็นนะครับ เราก็จะมา all ไฟล์ครับผมปึ้ง all ไฟล์เสร็จแล้ว อันนี้ผมนี่ครับเลยโม3ครับผมปึ้งเสร็จแล้วมันก็จะไม่เขียนนะครับ แล้วก็จะมากดเขียนตัวนี้เองรอแป๊บหนึ่งครับกำลังเขียนกำลังอ่านอยู่ครับ เช็คซัมถูกต้อง อ่านแล้วครับ เขียนแล้วครับผมกำลังเขียนเรียบร้อยครับผม นี่ครับผม ลองรถ นี่ไฟดับนะครับ ลองรถตัวเองไปก่อน ถ้ามันพัง เราก็รถเราพัง เราไม่ต้องเอารถลูกค้าเป็นหนูลองยาครับ ลองรถตัวเองได้เลยครับผมเรียบร้อยครับผมอัดไฟล์ประมาณ 15 นาทีครับผม รอชมครับ ครึ่งหนึ่งแล้วครับผมทำงานเหมือนเดิม MMC เรียบร้อยครับ เตรียมเรียบร้อยแล้วเช็คซัมอันนี้สำเร็จครับก็เรียบร้อยแล้วมาเช็คข้อมูล ECU ทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคครับผมสตาร์ทรถแล้วนะครับ ติดไหมไฟไม่โชว์โอเคเรียบร้อย ไม่พังครับรถตัวเองไม่พังรถคนอื่นก็ไม่พังแล้วครับ ไม่หลับแน่นอน ตัวนี้ผมก็จะเลิกใช้ครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ค่อยใช้ครับ ปลูกแพงครับ ค่าปลูกมันแพง ขอบคุณครับผม แล้วก็กดออกได้เลยครับ เรียบร้อย MMC ตัวใหม่ ขอบคุณครับ